สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มาพบมาพ้อกับซ่องเป้บ่าวลาวบ้านนามื้อนี้เป้ก็ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวแม่พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวพ้นข้าวแล้วก็เป้ก็สิมาเฮ็ดบั้งข้าวหลามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวไหม้พี่น้อง เป้ก็เฮ็ดเป็นข้าวกำพี่น้องเอ้ยนี่โอ้งามๆพี่น้องเอ้ย ข้าวกำมาแต่หน้าโคกแล้วพี่น้องหญ้าเป้ต่ำอยู่แต่หน้าโคกพี่น้องแล้วก็หญ้าเป้เอาข้าวมาเฮ้อพี่น้องเอ้ย เอาข้าวกำมาเฮ้อข้าวมือพี่น้องเป้ก็เสียดบั้งข้าวหลามพี่น้องเอ้ย ก่อนเป้เสียดบั้งข้าวหลามก็ขอให้ทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป้หน่อยเด้อตอนนี้เป้ก็ สิให้บั้งข้าวหลามเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทางล่างนั่นก็เป้นึ่งข้าวพี่น้องเอ้ยปิ้งซีนพี่น้องซีนหมูพี่น้องเอ้ยซื้อซีนหมูมื้อนี้ก็ได้ ตอนนี้เป้ก็สิให้โดยพี่น้อง มันสิเป็นได้เด้อพี่น้องก็ขอให้พี่น้องป้องไปติดตามมาเบิ่งนำกันเด้อ ว่าสิคักอยู่บ่บั้งข้าวหลามใหม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามที่แลงๆพี่น้อง นี่พี่น้องเข้ามือ เป้ก็สิให้บ่เต็มเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิให้แบบว่าเอาแบบพอดีพอดีพี่น้อง สิได้กินอยู่บ่พี่น้อง เอาติดตามมาชมเบิ่งนำกันเด้อ ว่าสิเป็นจั่งใด วิธีเฮ็ดบั้งข้าวหลามเฮาเต็มเลยพี่น้องเอ้ยคาเร่หนึ่งแม่นอยู่บ่เนี่ย บั้งข้าวหลามขี้โต๊ะกันตี้ เป้ก็ล้างมือสะอาดเลยพี่น้องเอ้ยยังมาหายนี่กันเลย บอกว่า มา สิมาเคาะเบิ่งจะไหม ย่างพี่น้องเอ้ย เจาะบังคลามมีอัดเด้อพี่น้องเอ้ย ยังพี่น้องยังบ่ทันเต็ม มันอัดพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เราก็สิยัดให้มันแน่นๆพี่น้อง เอาเข้ากำเอ็ดพี่น้อง เข้าเฮาก็อายขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยทางล่างนั่นก็ได้ พี่น้องเป้เฮ็ดบั้งข้าวหลามนี่ก็เฮ็ดแบบง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเป้มาวางเทงพี่น้องขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวแล้วก็มาไว้แล้วก็ มื้อนี้สีแลงๆเป้ก็สิมาเผาพี่น้องเอ้ยเป้ก็ เอิบเซอกับน้ำตาลป่นเซอกับน้ำตาลให้มันหวานพี่น้องเอ้ย หอมปิ้งซี้นเด้พี่น้องเอ้ย เตะดังขนาด กำลังหิวข้าวพอดีพี่น้องแต่ว่าสิเฮ็ดบั้งข้าวหลาม เลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบั้งข้าวหลามยามแลง คือสิดีขนาดพี่น้อง เสร็จ พออยู่บ่สี่บั้งสี่คนพี่น้องเอ้ย สี่แม่ลูกสิพออยู่บ่นี่นะ ก็ยังเข้ามีพอบ่จัก เต็มแล้วติ เต็มโพดมันก็ไม่คักพี่น้องเอ้ย พี่น้องเป้ก็สิเอาเบอร์ตองโก้ยอัดพี่น้องเอ้ย สิอัดปากมันไว้กะ ได้แล้วบั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ย เป้ก็สิอัดกันเลยนี่พี่น้อง นี่พี่น้องได้บั้งหนึ่งละ สิพอบ่ตั้งสี่บั้งพุแม่เฮาก็ ปักซีนหมูพี่น้องเอ้ยอยู่ถึงเทงเชียงยังรบกวนก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ได้บั้งหนึ่งแล้วพี่น้อง บั้งที่สองกันเลยบัดนี้ เต็มเจ้อยู่บ่ พี่น้องบั้งที่สองมันได้แต่สองบั้งบ่จัก สองบั้งกับสองคนกินต่อบั้งเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิหายบั้งที่สองกันเลย เป้ก็หายเป็นบั้งที่สามพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ ไก่สีแดงๆสิค่ำมาได้พี่น้องเอ้ยสิได้กินอยู่บ่ พอดีได้กินยามแลงบรรยากาศดีๆเนาะพี่น้องเนาะ ลมพัดเย็นโอ้ยๆอยู่เทงไอเทงหนาพี่น้องเอ้ย เป้ก็เฮ็ดบั้งอลาม ปีแรกเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้ หากันอยู่แล้ว ปู้ไก่น้อยนี่ก็จะว่าห้องดังนะดิ เจ็บอยู่พี่น้องเอ้ยหอดปูหอดหญ้า <laughs> ไทยเมืองผีเนี่ยไทยบ้านนาคานอกนี่ กันว่าเปลือกะว่าแต่ปูแต่หญ้าได้ห้องปู้ล่ะพี่น้องเอ้ย นะ บั้งสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ยัดบั้งสุดท้ายแล้ว พี่น้องตอนนี้เป้ก็หายบั้งคลามไปที่พ่อยเด้อพี่น้องเอ้ย จังหน่อยน้องสาวเท้าเข้าแล้วเป้ก็สิพาให้พี่น้องปองปายเบิ่งพี่น้องก็ติดตามมาเบิ่งนำกันเด้อว่าบั้งคลามเป้เฮ็ดมื้อนี้ว่าสิเป็นแนวใดพี่น้อง ตอนนี้เป้ก็ ดังไผ่ให้มันลุกคักก่อนเด้อแม่พี่น้องเอ้ยก่อนสิเผาก็ได้ ไผ่มันลุกมีคักพี่น้องเอ้ย นี่โอ้เดือดคักเลย โอ้ค่ำเลยเด้อนี่ ลุกเด้อลุกเด้อแม่ไปเด้อไก่มีไอ้เน่าแม่
เอาใครละแม่
เกิด อ้าวใครเป็นไก่อยู่ดีอ้อเช้าเช้า
นี่มันก็ห้าวเมื่ออย่าทำ
เอาตามมาแล้วพี่กับมันเฮา
ลกเลยลกเลยลกเลย ตอนนี้เป้ก็สิเผากันเลยพี่น้องเอ้ย ไผ่มันก็ลูกแห้งนะพี่น้อง นี่สีบังครับอะไรพี่น้องเอ้ย
งัดเชื่อเบลอแน่นี่นะ
นี่นะ เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟน้ำตาลแล้วก็แล้ว เนี่ยเบอร์ตองโก้ยอาดปะมันก็ เด้อพี่น้องเอ้ย ติดตามมาเบิ่งมาโจทย์กันเด้อว่ามัน สิเป็นไว้เลยบัดเวลามันสุกมันสิพากินมันก็ งามอยู่บ่ข้าวมือเนี่ย ชื่อผึ้งนี่เนาะมันยังลุกคักๆนี่อู้คักกันดีพี่น้องเอ้ย เผาบังคารามพี่น้อง
ไฟได้อายาอัน
โต้งนะพี่น้องยามบุญช่วงเหอเดิน11บุญออกพรรษานะพี่น้อง
ฮะ
ไปบุญช่วงเหอแบบว่าซื้อบังคารามตลอดพี่น้อง พี่น้องเอ้ยตอนนี้มันก็เริ่มมืดแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำแล้ว คันเมียนก็ขอโทษขออภัยเด้อแม่พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เป้ก็เฮ็ดค่ำโพดพี่น้องเอ้ย โอ้โพดคักอะไรพี่น้อง ติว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 เลย โต เบิ่งทรงคือสิแซ่บพี่น้องเอ้ยบังคารามเปเอ็ดมื้อนี้ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป้ก็นอนไห้นอนหนาพี่น้อง นอนหนามื้อนี้เอาพีดพี่น้องนอนหนานอนเท้งนอนหนาน้ำท่วมดัง <laughs> ลงตลอดพี่น้องเอ้ย ฟ้าลมพัดต้องก็ดีพี่น้องเอ้ยใกล้สิเข้าฤดูหนาวเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องฟ้าลมก็ กกเข้าจนโขยพี่น้องเอ้ยลมแห้งเลยมื้อนี้เย็นเย็นเฮ้ย แว่นี่ก็ได้ แล้วแม่ข้ามมืดเลย นี่พี่น้องเอ้ย โคตรเลยพี่น้อง ขอให้พี่น้องป้องปายติดตามมาเบิ่งนำกันเด้อว่าตอนกินนะพี่น้อง มันสิสุกคักสำเด้อพี่น้องเอ้ยสิออกมางามอยู่บ่ ไม่เคยเอ็ดจักเทื่อพี่น้องเอ้ยก็สิมาเฮ็ดให้พี่น้องป้องปายเบิ่งนี่แหละ ลมพัดเย็นดีพี่น้อง บังคารามสามบัง5,000บังคารามบ้านเป้เขาเจ้าเอิ้นบัง ฮ้อนดิพี่น้อง <laughs> ฮ้อนนะดิ เดี๋ยวว่ามาต้องมาห้องแล้วบัดนี้ บ้านเป้ขายสามบัง5,000พี่น้องเอ้ยบังคารามเนาะ ตอนเป้ไปบุญช่วงเหือนะพี่น้อง โอ้เริ่มจะสุกแล้วได้นี่ไฟไหม้เลย โอ้โหทำไมมันร้อนอย่างนี้ทุกคน ทำไมร้อนมากเลย นี่ปินแล้วพี่น้อง เจ้าโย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  ตกนี่บ่ได้ได้เจ้า เซฟพร้อมหมดเลย นี่พี่น้อง น้องนุ่นเพิ่นเข้านอนบ้านพี่น้องเอ้ยยังเหลือแต่3คนแม่แล้วก็น้องดอนแล้วก็เป้พี่น้องเอ้ยได้กิน3คนแล้วมื้อนี้ เฮาก็สิเอาไว้ให้น้องนุ่นพร้อมบังหนึ่งพี่น้องเพอเฮาก็เฮ็ดคู่กัน4บัง พอเป้อยู่แต่หน้าโคกพี่น้องนอนอยู่หน้าโคกพี่น้องเอ้ยเราออกเอ็ดทาน พรุ่งนี้พี่น้องเป้สิได้ออกไปเก็บถ่านพี่น้องเอ้ยติดตามมาเบิ่งนำกันเด้อเต่าที่ซองนี่ถ่านเป้มันสิออกมางามอยู่บ่ เต่าแรกนะพี่น้องเอ้ยเป้ไปเก็บนะมุ่นหมดพี่น้องอันนี้พ่อของเป้เฮ็ดเต่าที่ซองพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิเป็นก้อนใหญ่สับลาบอยู่บ่พี่น้อง ก็ให้พี่น้องปองปายติดตามมาเบิ่งเด้อมื้ออื่นนี่เป้ก็สิ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเก็บถ่านจังได้ก็ขอให้พี่น้องปองปายพี่น้อง เบิดสู่สุคนอย่าพาเวอร์กันเด้อเฮ็ดคลิปเก็บถ่านตลอดก็ พอเป้ก็ เฮ็ดคลิปการใช้ชีวิตประจำวันพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องปองปายติดตามมาเบิ่งนำกัน ให้กำลังใจเป้ในเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เป้ก็เผาบังกะลามไก่สิสุกเด้อพี่น้องเอ้ยดับเลย โพดค่ะเด้พี่น้อง ลงไปจับไผ่โซสักแรกๆแล้วพี่น้องเอ้ย มืดเฮามืดเฮาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มืดเฮาได้ พี่น้องสิได้เห็นอยู่บ่บังคลามเป้สิสุกหรือบ่สุก สิได้ลุ้นอยู่บ่นี่ ง่ายกินเป็นมื้ออื่นเป็นเด้อบ่เนาะพี่น้องมันยังชัดเจนเลยเบิ่งยามกลางเว้นแบบว่าอัดคลิปก็มันแจ้งดีเนาะพี่น้อง เป้ก็บ่มีไผไม่ได้แผ่นซากพี่น้องเอ้ยอยู่เถียงไร่เถียงนา พุ่นละ ได้เงินพุ่นละยังซื้อพี่น้องเอ้ย ไม่ได้เอ็ดไปเลยมีแต่ทำมาหากินแบบนี้แหละ แบบบ้านๆพี่น้องเอ้ยอยู่ง่ายกินง่าย พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วพี่น้องเป้ก็ใต้หัวโขมพี่น้องเอ้ย พ่อโลแม่เป้ บังกะรามเป้ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง สิสุกแล้วพี่น้องสิได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อไปไหม้ผมบ่นี่นะ ทางหน้าคือยังไม่สุก อ๋อ ฮ้อนได้ อ๋อจะไปไหม้นี่พี่น้องเอ้ย พอดีคักแหละทำไม อาสิมาเปาะพี่น้องเบิ่งมันสิเป็นได้เด้อ สุกแล้วบ้างหนึ่งพี่น้องเอ้ยจนไฟไหม้นี่พี่น้อง ว้าคักอะไรพี่น้องเอ้ยไฟไหม้นี่ไอ้ดอนี่ โอ้ ไหม้เลย บ้างนี่ก็ยังสุกเลยพี่น้องเอ้ย ไม่พี่น้อง โอ้ฮ้อนอะไรพี่น้องเอ้ย พี่น้องเป้ก็เอ็ดสุกได้เผาสุก3บั้งนะพี่น้อง บั้งสุดท้ายพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้จักสุกจักหยังเบิ่งนี่แหละ ติดตามมาเบิ่งนำกันตอนกินเด้อแม่พี่น้องกินอยู่เที่ยงไงเที่ยงหนายามค่ำยามแดงพี่น้อง ป้ากะเด้พี่น้องเอ้ย บั้งสุดท้ายสุกหยังวะพี่น้อง สุกแล้วมั้ง สุกแล้วพี่น้องเอ้ย สุกหมดแล้วพี่น้องเย้ เป้กับเผาบังกะลามซี่บังสุกหมดแล้วพี่น้องเป้ก็สิไปพากินให้ พี่น้องป้องปายเมื่อสู้สุคนเบิ่งนำกันพี่น้องเป้ก็สิไปพากินกันเลยติดตามมาเบิ่งนำกันเด้อ นี่พี่น้องบังกะลามเป้ก็ สุกหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเป้เผากับเป้ก็สิมากินอยู่นี่แหละพี่น้องเป้ก็ ห้อยโคมไว้อยู่นี่พี่น้องกะเราแจ้งเนื้อมืดก็ขอโทษขออภัยเด้อ เป้ขึ้นมากินอยู่แต่กระทูบน้อยพี่น้องโอ้ลมพัดเย็นดีพี่น้อง บรรยากาศดีดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สิเข้าฤดูหนาวนะ หอมดิพี่น้องนี่ สวยเบิ่งด้วยตะกล้อง คือสิสุกคักอันนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ฮ้อนๆๆๆพี่น้องตอนนี้เป้ก็สิพากินกันเลยพี่น้องติดตามมาเบิ่งกันเด้อ เป้ก็สิป้อเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อคักอันนี้ เป็นได้เลยพี่น้องอะไร กระซุกแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันเหนียว เหนียวนี่คือว่า คือมันมีเห่ากันเนี่ยตัววะ มากระลามเหนียวพี่น้อง เหนียวดิพี่น้องเอ้ย นี่ ส่งเอามาก็ตะกล้อง โอ้โห พี่น้องเอ้ยนี่ อดีอดอพี่น้อง ว่านอยู่บ่เป้ก็เฮ็ดเสื้อ ไปย่ำอันนั้น ตัวไฟไหม้มัน นี่พี่น้องเอ้ย ข้าวมันก็สุกพี่น้องเอ้ย ก็หมันอยู่พี่น้อง เอ้ย บังคือว่าเป็นแบบนี้วะ กระแซบกระหมันพี่น้องเอ้ย มาเด้อแม่พี่น้องมันกินบ้างกะลาเหมือนกัน มันไม่เป็นแบบเฮ้าแบบมันไม่เป็นหล่ำแบบอันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ย มันตาเปิดมันนี่พี่น้อง เบิ้งบ้างตัวอื่นพี่น้อง ที่ได้แบบมันเป็นแบบ ล่ำเลยนะพี่น้องเอ้ย ติดกันเลยนะ เป็นต้องหาเลือกบังงามๆ คนกระดอหาบัง งามๆแล้วพี่น้องเนาะแม่งามเจงได้จังว่า ยัง หน้าตายังรอกาเก้านะ ตัวใดดีเนาะมันแบบ คือกันหมดไม่บูจักพี่น้องเอ้ย เข้ามือปีนี้เหนียวดิพี่น้องเอ้ย อ่ะรุ่นน้องกัน ตัวนี้มันจะเป็นแน่นอน อ๋อขอผ่านเท้าเลิกโพดพี่น้องเอ้ย มาได้ไหม เบิ้งนี่ มันก็เปลี่ยนอยู่ได้นี่ บังที่ซองพี่น้องไอ้แม่กินเบิ้งนี่แม่ อ้าว คือแม่เขากินพี่น้องเอ้ย น้องรู้สึกจะโหลดแซ่บแซ่บโอ้ <laughs> แซ่บอะดิ พี่น้องเอ้ย บังกะลามเนวดิ หอมดิพี่น้อง กินกันกินยามแหละพี่น้อง กินกลางคืนมันมืดมันก็ไม่จะเห็นปะเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ้ยปลามันนะ ข้าวกล้ามมันก็เนวคักอะไรพี่น้อง พิซซ่าพิซซ่า ไม่ได้กินเป็นหล่ำใช่ไหมเฮ้ยกินคานี่เลยแหละแบบนี้นะนี่ พี่น้องเลย คักเลยบึกบึกเลยพี่น้อง ชิดามันมีอันนั้น แล้ว เป็นเจ้พี่น้องเจ้ติดนะบะเฮาอ้อดึงออกมาเลยกินแบบยาวๆเลยพี่น้องจับกินนะก่ำกินแบบปั้นข้าวพี่น้องแซ่บอันนั้นนะ นี่มันไม่เป็นพี่น้องเออ
เงินดอกโปเขาเออจัก
สงสัยเป้เอพิสูจน์ปะจ้าง ข้าวเป้ก็มา ตั้งแต่ใช่เองพี่น้อง มาบอกอะไรเหรอ คุณเอาไปนี่ป่ะ ว่าไม่มันเป็นเจ้บุจักนี่นะ พี่น้อง น่าแซ่บพี่น้อง หมอเนี่ย มีตาเยอะพี่น้องเอ้ย มาเด็ดแล้วแล้วก็กินฮอดเวลาบ้างเด็กก็อิ่มพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ประกาศเอาบรรยากาศซึ่งค่ำนะพี่น้องค่ำ ลมพัดเย็นเย็น หวานดีพี่น้อง ข้าวกล้ำ นี่ลูกขากันเลยพี่น้อง
ตำเข้าให้
เขาให้บ่แม่
เข้าให้ตำเอาไว้ถูกตำมาถึงตำเติ้งเติ้ง
ตามโคกตะกี้เนาะเดี๋ยวเขาตามเอกปุ่นนะ น้องอ่ะ อิ่มละพี่น้องเอ้ย กินข้าวเดี๋ยวอ่ะ แซ่บพี่น้องเอ้ย คำแรกเลยพี่น้องคำแรกแห้งมานเลยมันนะ แล้วก็ ว่าเอง แซ่บพี่น้อง กำลังจะว่าใช้มารยาทตัวเองมันไม่ดี ไม่ดีนะทุกคนเนาะ คำสุดท้ายได้พี่น้องมาเนี่ย เนี่ย ซองบ้างนี่ อันนี้ให้น้องดอนพี่น้องนี่ให้น้องนุ่นพี่น้องเอ้ย ซองไอ้น้องที่เพิ่นพูดละบัง ของแม่เป้เอาเฮือได้นี่กับของเป้พี่น้องเอ้ย เพื่อกับกินให้พี่น้องป้องป่าเบิ่งเด้อ ไอ้บังกะลามข้าวไหม้พี่น้อง บีแรก ข้าวของหอมดีพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ เป้ก็สิมาจบคลิปสำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าผู้ใดเข้าเบิ่งคลิปเป้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป้นะเด้อฝากเป็นกำลังใจให้เป้คลิปต่อไปเป้ก็สิจบคลิปสำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเด้อ